It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Spy Cooler นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire EP 1 กันนะครับ เป็นแบบฝึกเล่นเนาะก็แบบเพิ่งโหลดมาหรือว่าอะไรเล่นรหัสเดิมแล้วก็แบบเป็นคนฝึกเล่นนะแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กันเยอะๆนะครับ โอเค มาแล้ววันนี้เราก็จะเล่นเป็น 4 4 4v4 rank นะครับทุกคน เดี๋ยวเรารับของก่อนรับของรับของรับของอุ้ยนี่เขามีให้อะไรด้วยแต่วันนี้เราจะเล่นเป็นโหมด 4v4 นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เป็นแพ็ค1ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ เหมือนแบบมันทดสอบการเล่น เพราะว่า ก็เล่นไม่เก่งครับ ก็เต้นโชว์สักนิดหนึ่งก็เป็นเลยดีกว่า ก่อนเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เผื่อแบบใครอยากโหลดหรือว่าใครเล่นก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครอยากโหลดก็ไปโหลดใน Play Store ก็ได้นะครับ ก็เขียนว่า Free Fire นะเกม Free Fire หรือ iOS ก็ Free Fire เหมือนกันนี่มาก็แบบอย่างนี้เขาโหมด 4v4 นะครับ ก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับว่าให้ซื้อปืนเองเนาะ เนี่ยเราก็ซื้อปืนเองเราก็ซื้อเป็น G18 ซื้อเลย โอเค คือแบบแล้วก็หมุนรอบตัวนั่นแหละแล้วก็เต้นได้ด้วยอ้อ คือแบบ เงาะเงาะกึก เขาก็จะมีท่าเต้นให้ด้วยเนี่ยหรือว่านี้เราก็เติมเอาได้เนาะแล้วก็ เราไปเลยดีกว่าโอ้ยมัวแต่เต้นอยู่นั่นแหละ ไปเลยไปเลย นี่นะ 4v4 ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนแล้วก็ ถ้าเราเห็นตัวนะเราก็ ไม่ใช่ดิถ้าเราเห็นคนอะเราก็ยิงได้เลย แต่ตอนนี้เราจะอ่อนให้เขาไปก่อน กระโดดนะ ก็เป็นคนฝึกเล่นเนาะก็จะอัดตัวอยู่นะถ้าปกติถ้าคนชำนาญแล้วเขาตอนนี้เขาจะอัดหัวกันแล้วแต่ว่าเรายังอัดตัวอยู่นะทุกคน โอเคนี่เราว่าต้องอยู่ด้านล่างแน่เลย ใช่หรือเปล่า เอาไม่อยู่เหรอ โอ้อยู่สองตัวเลยทุกคนยิงยิง แล้วโอ้ยิงยิงยิงเจ็บมากนะจ๊ะอุ้ยเราจะตามลงไปดีไหมตามเถอะ เราตายแน่เลยถ้าเราลงไป ลองดูลองดูตายไหม ไม่ซ้ำแล้วเนี่ยมันไปโดนล็อกป้อม ตัวซ้ำมันที่จะยิงตัวนี้โหล้มเลยทุกคนเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โดนซ้ำตายเลย ไม่เป็นไรนะครับเราก็ดูเพื่อนอ้าว ตายแป๊บเดียวชนะเลย ถือว่าเรากระโปกมากเลยไม่เป็นไร ตานะตานี้แหละเราจะเอาแบบ แก้แค้นเราจะเล่น Desert นะทุกคน เราจะเล่นเป็น Desert นี่ครับ Desert ปืนนี้นะทุกคนแล้วก็ ice wall หนึ่งลูก สองลูก ice wall โอเคกระโดดหน่อย เต้นท่าสักนิดหนึ่ง โอ้ย หัวเราะเพื่อนนี่นะทุกคนด่านนี้ก็เป็นด่านเรือเนาะมันก็เป็นแบบ เนี่ยทุกคนก็ ด่านนี้สุดยอดอยู่นะ ถ้าตอนนี้มีเสียงอะไรรบกวนด้านข้างๆก็ขออภัยด้วยนะครับก็ พอดีเล่นอยู่ต่างสถานที่นะทุกคนนี้แล้วก็เจอ เอา โอ้ยเราต้องไปแล้วแหละต้องไปยิงมันแล้วแหละ วิ่งจ้าวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งจ้าวิ่งมันต้องอยู่ข้างบนแน่เลยเราต้องเตรียมปืนเตรียมปืนเตรียมปืนกระโดดยิง เอาก็ยิงใครวะเนี่ยเว้าอีก ไม่มีคนจ้าล่าสุด โอเคทุกคนเราก็ไปนะจ้าไปต่อไปต่อยาวๆจ้า ไม่มีคนนะทุกคนเราก็เดินลงล่างๆเหมือนเดิมดีกว่า ไปลงด้านล่าง ลงไปเลยจ้าอุ้ยอันนี้ก็เสียวอยู่เด้อเสียวตรงน้ำ เอาโดนไอ้นี่โดนกระเป๋าตัวเองอีกแหละ ไปจ้าไปต่อยาวๆเลยจ้า <laughs> ไปเร็วๆไปช่วยเพื่อนเอ้ยวงทุกคนวง ตั้งไอวอเร็วตั้งไอวอ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน เติมยาพันยาก่อนพันยาโอ้ยทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วอ้าวชนะเฉยแล้วเราจะตั้งไอวอเพื่ออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ โง่อีกแล้วเราคือแบบ ต้องมองบนนิดนึง อ่ะ ไปต่อไปเล่น เป็นซองควงเอ้ยเก็บเพื่อนเก็บของเพื่อน เก็บปืนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนทิ้งกระสุนให้ด้วยเก็บ แล้วก็ชักปืนหน่อยนิดนึง อ๋อดูตัวตัวเองด้วย <laughs> จ้าไปตอนนี้เราต้องได้ MVP จ้า เราเอาจริงแล้วนะทุกคน อ้าว ตอนนี้เราเอาจริงแล้วนะ ไม่รู้แหละเราเอาจริงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหอัดตัวใส่อัดตัวจ้า ใส่อัดตัวต้องให้สปาย คูเลอร์เลย <laughs> ใครอยากเล่นกับเราก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ แล้วก็ เอาชื่อไปเพิ่มได้เลยนะ ก็ชื่อก็ PARY022114 8 นะครับทุกคนก็ไปเพิ่มได้นะ แล้วก็ทักมาบอกนะว่าจะเล่น Free Fire ด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะ เล่นกับคุณนะ ยิง โอ้โหสายอัดตัวอันดับหนึ่งเลยจ้า อุ้ยอุ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โหเพื่อนเพื่อนเอาไปแล้วไม่เป็นไร ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้ยช่วยดื่ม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 ช่วยลืมช่วย อ้าว คือทำไมเราเป็นคนแบบนี้เราไม่ช่วยเพื่อน <coughs> ตอนนี้2-1จ้า2-1แล้วสองตัว อ้าวทำไมเดินอย่างเงี้ย
Double kill.
โอเคโอเคโอเค กระโดดสักหน่อยทำไมเรากระโดดช้าล่ะ อ้าว มันโดนวงบีบ แล้วเราก็ชนะอีกแล้ว โอ้ยโชว์อยู่นั่นแหละ โชว์เต้นอยู่นั่นแหละ <laughs> ทุกคนตาสุดท้ายแล้วครับ รอบตัดสินเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ต้องยิงยิงยิงโอ้ยิงไม่โดนเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นแบบ ขอให้จะอุ้ยรัดเพื่อนเฉยเลยไม่เป็นไรขอโทษนะเพื่อนไม่เป็นไรหรอกยิงยิงโอ้เข้าหัวหลายเม็ดมาก เราน่าจะไปชาร์จนะแต่เราก็กลัวเนาะเราเป็นแบบเด็กฝึกหัดอยู่อะไรเงี้ยเราก็กลัวแต่เราวิ่งเลยดีกว่าโอ้เพื่อนเก็บสอง โอ้โห จบแล้วอ้าวขึ้นมาชนะเฉย คือแบบเพื่อนเก็บหมดเลยทุกคน โอเคเราก็ขอบคุณเพื่อนมากที่ให้เราขึ้นแรงมา1ดาวนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ หรือว่าจะให้เล่นโหมดไหนในเกม Free Fire ก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผู้ติดตามถึง100 sub นะครับ ตอนนี้ย่าม60แล้วดีใจมากทุกคน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
It's terrifying. That we're meant to be.